2นะ
หนึ่ง
1นะ1นะ 1นะ 3
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครบแล้ว
2นะ 2 นะ
สอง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 
2 นะ
สามสามสาม
3 นะโอเค3แล้วใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียว 4 4ใกล้แล้ว
สี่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  สี่สี่สี่
อ่ะ 5 5 5
อย่าเพิ่งเอาจับเวลาเอาไปเดินตรงไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายนั่นแหละเจอแล้วตีเลย โดนแล้ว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 ตี โดนแล้วตีตีโดนแล้วตีตีตีโดนแล้วโดนแล้วตี เฮ้ยพอแล้วพ่อแบงพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยผู้ชมครับ ผมสาบานกับตัวเอง ว่าเกมนี้เวลาเป็นยังไงไม่รู้แต่ผมให้พระแพงชนะเพราะทุกดอกที่พระแพงตีโดนกระบาลตาแจ็คหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพระแพงตีแม่นมากอ่ะ
ฉันเนี่ย สงสารเป็ด แค่จะเข้าไปประคองเป็ดกูเป็ดจะกระโดดหนี
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ใส่คอนแทคเลนส์เหรอทำไมตาพี่แดงอ่ะ
โดนเป็ดไหมอ่ะโดนไหม
โอ้
พี่ใส่คอนแทคเลนส์เหรอทำไมตาพี่แดงอ่ะ
โดนป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะหนู
ไม่เป็นไร
โอ้พระแพง
ไม่รู้
ไม่รู้
พี่บอกว่าโดนแล้วพระแพงก็ฟาดใหญ่ฟาดใหญ่เลย
ซัดเต็มเลย
และทุกครั้งที่ฟาดนี่โดนหัวหมดเลย
ไม่รู้
โดนหัวตาแจ้งหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกพระแพง
ไม่ได้โดนเป็ดไหมอ่ะ
โดนหัวเต็มๆเลยครับ
เป็ดไม่โดนเหรอ
เป็ดแต่โดนตั้งแต่ดอกแรกแล้วถ้าตาแจ็คไม่ปัดอะแต่ว่าลักษณะคือหลังจากนั้นที่เหลือเนี่ยหัวล้วน
อ้าวจริงเหรอ
จะเข้ามาประคองเป็ดไง
ๆโอ้โหเฮ้ยแต่สุดท้ายขนาดเป็ดล่วงมาข้างยังตีโดนเลยนะไหนดูเวลาหน่อยพี่หลง
ไม่รู้ เหรอ
เวลาของใครเอาพี่แจ็คก่อนพี่แจ็ค
เอาของพี่แจ๊คก่อน
18 วิ
8 วิ
เขาแพงอ่ะ10 วิโอ้เขาแพง10 วิอ่ะนี่ขนาดโหมันเป็นการ
แกล้งอ่ะแกล้งหนูอ่ะหมุนไปรอบสองรอบแบบ
มันเป็น โอ้นี่ขนาดแกแกล้งเขาแกล้งแกนะ
คราวหน้าไม่ต้องเป็ดนะ
ครับ
คราวหน้าเอาตัวนี่แหละเวลาเราปิดตาศิลปินไม่นั่งเวลาเรานั่งมั่งศิลปินปิดตา
โอ้โห
เรื่องแบบนี้
มันจะสร้างความ